เกลือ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 
388 Esports ครบทุกข่าวสารวงการกีฬา Esports ทั้งในและต่างประเทศนะครับ ไฮไลท์ประจำสัปดาห์ติดตามได้ที่นี่ที่เดียวนะครับ 388 Esports ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับผม โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยครับทุกๆคนครับ วันนี้ก็เจอกับ Best Star of Europe นะครับทุกคนหรือว่า BOE 21 เรียกย่อๆว่า E 21นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะจัดกันเต็มกราฟ หรือว่าเต็ม max ครับ 15,000 บาทรัฐบาลไทยครับ ผมดูกิจกรรมแล้วนะกิจกรรมนี้น่าจะไม่เลวนะ บวก 8 ชัวร์ๆคือ 3 ใบ ถ้าเกิดเติมครบถึง 10,000 บวก 8 ชัวร์ๆ3ใบ มีลุ้น UPMC แล้วเนี่ย โอ้แจ่มแจ่ม LH โอ้ย มาผมว่าเนี้ยแจ่มแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของก็คือเขาน่าจะเน้นไปที่ E 21อ่ะ ซึ่งผมจะบอกงี้เลยว่า E 21อ่ะ กากแน่นอน เกลือแน่นอนนะครับ มันออกไม่ดีหรอกนะครับ สิ่งที่จะทำให้เราคุ้มได้มาวัดที่ 3 ใบนี้นะครับ ก็จัดกันไปเลยแล้วกันครับทุกคน แลกเต็มแม็กไปเลยนะครับ 15,000 บาท ภาวนาครับ ให้ได้การ์ดบวก8 3ใบเนี้ยดีๆหน่อยนะครับ ขอสักตัวละแสน M อะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะโอเคครับ เพราะว่า 110 เนี่ย กูได้คาร์ลอสมาตลอด icon เนี่ย หลังจากที่ผมถามน้องๆ หนูๆ หน้าเพจนะครับ หน้า live stream ว่าแบบ เฮ้ย แบบไหนแม่งคุ้มกว่ากันวะ อะไรแม่งคุ้มกว่ากันวะ หลายๆ คนตอบเป็นเสียงเดียวกันครับทุกคน คือตอบเป็นเสียงเดียวกันเลย แต่ว่าไม่มีใครเติม ยังไม่เติมครับ แต่ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าแบบ 2 คุ้มกว่า เพราะว่าแพงกว่า งั้นผมเชื่อครับ กดแบบ 1 ไปเลย <laughs> หยอกหยอกหยอกกดเศษเหรียญให้มันหมดครับ เศษเหรียญนะครับ โอเค หลายๆคนบอก เฮ้ย พี่บอล มึงแม่งไม่เปิด 200ปะหลายคนบอกมึงไม่กด 200 เลย กูกดให้ดู ไป กูกดให้มึงดูไอสัตว์เห็นป่ะ8ใบ มึงเห็นป่ะ8ใบ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เอาดีไหมอะเอา8ใบหรือว่า9ใบหรือ10ใบดีครับ ทุกคนครับ เอา8ใบ9ใบหรือ10ใบดี คิดยากแล้วไง โอ้โห ก่อนอัดคลิปกูไม่ยอมถามคนดูไว้อีก ถ้าเกิดถามคนดูผมว่าคนดูแม่งให้ผม10แน่เลยนะครับ หรือว่าเอาแค่8แล้วกันเนาะ คือใบแรกเอาแค่8ไปก่อนแล้วกัน โอเค ใบแรกเอา8ไปก่อนนะครับ ใบที่2ค่อย9หรือ10นะครับ ใบที่2ค่อย9หรือ10เนาะ โอเค อย่างนี้แล้วกัน เมื่อกี้เรากด100เราได้8ใบเนาะ เดี๋ยวเราลองดูว่ากด10กด10 10ครั้งจะได้ถึง8ใบไหมนะครับ โอเค1ใบครับ2ใบครับ 2ใบนะครับ อุ้ย2ใบบวก3เป็น5ใบนะครับ6ใบครับ โอเค7ใบครับ8ใบครับ9ยังอันนี้ต้อง9ใบแล้วนะตามที่สัญญา โอ้โห อันนี้ผมกดไป220เหรียญละนะครับ ได้แค่8ใบเท่าเดิมนะครับ โอ้โห ก็ คือหลายๆคนบอก8ถึง9ไม่ต้องถึง10แต่ตอนนี้เท่าที่ผมดูอะ ใบที่9ออกยากมาก นะครับใบที่9ดูออกยากมากครับทุกคน เอา8ดีไหมแต่ว่าใบนี้เอา9ไปก่อนถ้าเกิด10เนี่ยน่าจะยิ่งยากกว่า9ไม่ได้ครับทุกคน ใบที่9โอเคใบที่9เอา9พอนะทุกคนนะ
เงียบเงียบหน่อยจะนอนไอแง่
เออใจเย็นน้องชายไปครับใบที่9 9ใบพอผมว่า10ใบมันน่าจะยากไปเท่าที่เราดูจากทรงนะ10ใบนี่ขี้หักในครับ10ใบขี้หักใน200ไปเลย10ใบอปัจจะเฮอปัจจะฮาดะเฮอปัจจะเฮอปัจจะฮาดะเฮอปัจจะเฮอปัจจะฮือแต่ว่า icon เอื้ออาทรมาอีกแล้วครับ จัดไปครับเดี๋ยวผมขอแลก10ใบไปเลยแล้วกันนะครับทุกคน นะครับ10ใบปังโอเค10ใบครับทุกคน ก็ โอเคกด200ได้10ใบผมดูว่าคุ้มนะ ไปครับโอ้โห8ใบเอา8พอ เอา8พออันนี้เอา8พอนะครับถ้าเกิดได้8คือเอา8เกิดได้10คือเอา10ผมขอกด10ครั้งนี้ผมขอลองกดแบบ20ปึ๊บ2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง5ครั้ง6ครั้ง7ครั้ง8ครั้ง9ครั้ง10ครั้ง11ครั้ง12ครั้งไอสัตว์เอ้ย12ครั้งได้แค่8ใบจะรั่วแปลมานี่นะกด
กิจกรรมใหม่หรอพี่
200 ใช่ครับกด200ดูคุ้มกว่า นะครับตอนนี้แปลมาเหลือ 3,000 บาทรัฐบาลไทยแล้วครับได้ตั๋วไปเท่าไหร่วะเนี่ยมันนับยังไงได้บ้างวะเนี่ยมันมีบันทึกให้ปะอ๋อได้ตั๋วไป43แล้วโอ้โหไอ้ นี่เซิร์ฟเพิ่งเปิดนะแม่งเติมกันไปยิกเลยทุกคนดูแต่ละคนโอ้โหเติมกัน พังเลยครับยึดกระเบื้อง โอเค200ไปเลยทีเดียว8ใบครับโอ้โหได้10ใบมาทีเดียวถือว่าโชคดีนะครับ8ใบ8ใบผมถือว่าโอเคนะผมมองว่าดาว50ดาว70ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกกากเกลือใกล้ๆกันนะครับตอนนี้เหลือ140เหรียญนะครับทุกคนก็แทบจะสุดท้ายละ2ใบ4ใบ6ใบ7ใบโอเคขอ8ใบนะอีก60เหรียญ โอเค8ใบโอเคครับผมขอเปิดไปเลยเผื่อได้9ใบนะ ขอเปิด1ขอเปิด1ขอเปิด1โอ้โห หลายคนบอกว่าถ้าเกิดจะลุ้นใบเดียวอ่ะเปิด1อ่ะมันคุ้มกว่าเว้ย แม่งไม่น่าจริงละน่าจะข่าวลือแต่ว่า icon กับบวก8มึงได้ใส่มาปะกูถามจริงเหอะไม่เคยจะได้เลยจากตรงเนี้ย นะครับผมไม่เคยจะได้จากมันเลยนะครับ เย็ดกระเบืองโอ้โหไม่จริงแล้วครับทุกคนไม่ได้ได้แค่8ใบนั่นแหละ โอเคไม่เป็นไรแล้วอันสุดท้ายปังโอเคครับทุกคนใบที่9มันได้ยากนะจากที่เราลองให้ดูนะครับทุกคนก็ โอ้ถือว่าโอเคนะ 15,000 ได้59ใบนะครับผมไม่รู้ว่าคนนี้ได้100ใบแม่งเติมไปเท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันละกันนะครับว่ากิจกรรมนี้มันจะคุ้มไหมนะครับเพราะว่าการเปิดแพ็คมามันวัดอะไรมากเอ้ยเปิดกิจกรรมตรงนี้มันวัดอะไรมากไม่ได้นะครับมันต้องวัดจากแพ็คที่เราเปิดนะครับว่ามันจะคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับก็โอเคครับ ไปดูในเกมครับผมหลังจากที่ผมได้กดกิจกรรมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ 15,000 บาทก็ ได้รับของมาแล้ว เดี๋ยวเราลองดูกันก่อนนี่ก่อนกันนะครับ ว่าเงิน M อ่ะทั้งหมดมันจะได้เท่าไหร่นะครับ แต่เท่าที่ดูแล้วเงิน M ดูห่วยนะ กิจกรรมนี้เงิน M ดูไม่เยอะ ผมขอจดของเก่าไว้แล้วเนาะ เฮ้ย ขอแก้คำพูดได้ไหม มันก็ไม่ได้ห่วยครับ มันก็คือปกติครับ มันคือปกตินะครับ 34,000ลบ โอเคครับ ได้ 25,000ครับ ได้เงิน M ล้วนๆประมาณ 25,000นะครับ ทุกคนก็ แล้วก็ได้การ์ดบวก5ปี top draft 70มา5นะครับ แล้วก็ผมมี draft 50อีก2นะครับ draft 30ผมมีปะวะ draft 101เอ้ย draft 30 draft 30ผมได้มา1นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกัน คือตอนนี้สิ่งที่ผมงงอ่ะคือการ์ดนี้เว้ยทุกคน ถ้าเกิดใครได้ดูจริงๆอ่ะ E21 มันเหมือนแบบนักเตะสูงสุดอ่ะมันมีแค่104ป่ะ แต่ว่านี้มัน105ขึ้น ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันคือ icon ล้วน หรือว่า มันจะผสม E21 ให้ผมยังไงนะครับ ก็ มาลุยกันเลยแล้วกันครับ งั้นผมขอไปที่ draft 30 ก่อนแล้วกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าแม่งต้องคัดนักเตะไหมนะครับ คือตอนนี้นักเตะเพราะว่ามันเปิดเซิร์ฟแรกๆ ราคามันยังแบบ ผมขอเอาตาม stat ไปก่อนแล้วกันนะครับ ไป draft 30ย้ายกล้องให้ด้วยตอนนี้ไปลุย เฮ้ยหุยหุยหุย ก็จะตื่นเต้นอะไร จะตื่นเต้นอะไรชากิลี่ครับ จะตื่นเต้นอะไรชากิลี่ 1,000 ล้านครับทุกคน ไปอีกใบหนึ่ง นะครับ เฮ้ย เฮ้ย CDM โอ้โห ใครวะ ฟิลิป เฮ้ย อ๋อ ฟิลิปอังกฤษ ฟิลิปเครื่องใช้ไฟฟ้าไง ใช่ไหมล่ะ ฟิลิปเครื่องใช้ไฟฟ้า จะรั่ว เฮ้ย แขนยาวอย่างนี้ อังกฤษ ลูกฉอ โอ้103
พรุ่งนี้ไปไหนมาครับ
พรุ่งนี้ไปไหนมาครับ ก็อะไรอ่ะ นี่คำถามอะไรอ่ะ จะรั่ว โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ผมสงสัยการ์ดส้นตีนนี้สุดละ ว่ามึงจะยังไงอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมขอไปที่104เอื้ออาทรก่อนแล้วกันนะครับ ว่า icon จะวิ่งไหม นะครับ ไม่วิ่งครับ เคียลลินี่เอ้ยอิตาลีว่ะ แชมป์ยูโรนะครับสำหรับอิตาลีนะครับ ผมขอไปที่ดาบ100แล้วกัน ดาบ100บวก5ไปแล้วกันนะ ไม่คัดแล้วกันเนาะไม่รู้จะคัด โอ้โห พลังกากๆเยอะชิบหายเลยว่ะ พลังกากๆแบบ 99 เนี่ย ดีๆหน่อยนะเว้ย เฮ้ย สวิตช์เหรอปลั๊กไฟอ๋อไม่ใช่ ไม่ต้องสวิตช์มากหรอกมึงเอาปลั๊กไฟไหมกูก็ได้ เกิดราคาแค่นั้น นะครับ โอเคครับทุกคน งั้น อันนี้มา icon เอื้ออาทรไม่น่าจะได้เนี้ย น่าจะกากๆนะครับน่าจะได้ตัวกากๆเยอะ เฮ้ย ใครเอ่ยโอ้โหเบิร์นเยี่ยม
ปี 21 BOE ขอให้เปิดได้เนย์มาร์เมสซี่ซัวเรสครับพี่บอล
ปี21 BOE ให้ได้เนย์มาร์เมสซี่โซเลสกูจะบ้าจะเอาจากไหนให้มึงล่ะน้องชายเนย์มาร์เมสซี่โซเลสอ่ะ โอเคผมว่าเราไปกันที่ดาบบวก5แม่งเลย นะครับเพราะว่ามันไม่มีการ์ดเด็ดๆละ คือไม่รู้ว่าต้องคัดไหมนะครับยังไงน้องชายพิมพ์มาหน่อย ไม่ต้องคัดพี่เพราะว่าดาบ70จะคัดทำไม เรียงตาม stat โอเคจัดให้ครับ โอเคตามที่น้องบอก พี่รักน้อง ขอตัวละ 5,000M เฮ้ยพาเทคชิกไม่ใช่ใช่วะซูชิกโทมัสซูชิก 4,000 เอง ถูกมากครับพลังแค่107โทมัสซูชิกจริงๆมันฟอร์มดูดีนะ มันฟอร์มมันดูดีเลยนะ โอ้สวิตอีกแล้ว โอ้เอมโบโล กูจะรั่วเอมโบโล นะครับ โอ้ ไป เยอรมันเหรอ โทนี่โคส เอาไงดีวะ สรุปคัดไม่คัดเนี่ย ใน YouTube ก็บอกคัดใน Facebook ก็บอกไม่ต้องคัดก็ได้น้องไม่ต้องคัดดาร์ฟ70ไม่ต้องคัดครับมันเข้ามาทุกตัวแล้ว นะครับดีแค่ไลท์ดีแค่ไลท์เข้ามา จบมันเข้ามาแทบทุกตัวแล้ว นะครับ ไป เฮ้ย สีดุมปะ โอ้สีดุม109อ่ะ 7,000 ล้าน ถือว่าโอนะ ผมว่าถือว่าโอครับ โอเค ใครวะโอ้สวิตอีกแล้วเฮียเอมโบโล ชัวโอ้เอมโบโลอ่ะ เอ็ดกระเบื้อง โอเคครับทุกคนเดี๋ยวมาที่การ์ด50+5แล้วกัน นี่ครับหลายๆคนบอกไม่ต้องคัดเพราะมันเรียงมาแล้วโอเคเพราะเมื่อกี้ผมพยายามจะคัดอยู่ไงก็ไม่รู้จะคัดตัวอะไรอะครับ ไม่รู้จะคัดตัวอะไร นี่ครับ โอ้โหซีดุมอีกแล้ว109 7,000 ล้านครับมันถ้าเกิดมันขายออกอ่ะมันโอเคนะแต่ผมบอกเลยนักเตะใหม่ๆอ่ะแรกๆแม่งขายไม่ออกเว้ย แรกๆแม่งโอ้เกลือกากอ่ะ โอ้ใครวะเนี่ย เชียซ่าปะไม่ใช่วะอินซินเย่เหรอ อินซินเย่ มันราคาไม่ดีเลยฮะ ดาฟ30+5มา แทบจะตัวสุดท้ายแล้วครับอันนี้ นะครับอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วมั้งครับ ที่มันจะมีที่มันจะได้นะครับงั้นจัดไปครับทุกคน จัดไป30+5เฮ้ย เดอะบอยดีปะวะ109 8,000 ล้าน ดีไหมอะ stat 104ผมบอกเลยไม่ดีนะอ่ะให้ผมเดาอ่ะผมเดาว่าไม่ดีครับ โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเรามาที่การ์ด icon นี้ก่อนแล้วกัน คืออันเนี้ยสิ่งที่เรางงคืออะไรปะที่ผมงงคือ E21 อ่ะเหมือนพลังสูงสุดอ่ะมัน104นะครับ พลังสูงสุดมัน104แต่ตอนนี้คือมัน105ผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็น icon ชัวร์ๆทุกใบหรือเปล่านะครับทุกคนก็ขอโปรโมทนิดนึงครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับเดี๋ยวติดตามผมครบ 35,000 ผมจะมี ID มาแจกนะตอนนี้จะ 34,000 แล้วนะครับกดติดตามกันเข้ามานะครับถ้าเกิดแบบผมสุ่มแล้วคุณได้อย่างเงี้ยแล้วไม่ได้กดติดตามกันไว้แต่แรกอ่ะผมขออดแดกนะตัดสิทธิ์นะครับกดติดตามกันไว้ครับไป เดี๋ยวไม่ใช่ BOE 104 ออกนี่กูช็อกนะโอเคน่าจะ icon หมดแล้วครับอย่างนี้น่าจะ icon หมดแล้วครับ โอ้โห เฮอร์นันเดส แต่ icon เกลือขนาดนี้ก็ เฮ็ดกระเบื้องเดี๋ยวไม่ใช่แม่งเอา BOE แบบ BOE 21 บวก 2มาให้ผมอย่างเงี้ยเนี่ยอ้วกแตกเลยนะกูงงนะน่าจะ icon 100%ครับทุกคน แล้วคือมึงจะใส่ E21 มาทำเพิ่งตีนอะไรล่ะ ใครวะเนี่ยแคมเบล106 7,000 ล้าน ตอเลสไม่น่ามานะ แม่งก็ได้อยู่105 106นี่แหละผมว่าทุกคน ไป เอาหน่อยเฮ้ย icon ชัวร์เบอร์2แกรี่เนวิลชัวร์105ทั้งนั้น เย็ดเป็ด อะไรตีบวกชั้นดีทั้งนั้นครับ ไป ไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นอะกดไปตอนเนี้ย อะไรตีบวกชั้นยอดทั้งนั้นเฮ้ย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  ตัวเดิม กูลุ้นเพื่อ อย่างนี้ icon น่าจะมาแบบ icon ละ105 106 107เลยน่าจะมาเต็มตลาดอยู่เพราะว่ามันแจกการ์ดใบเนี้ยคือผมรู้สึกว่า GM น่าจะแจกของผิดนะสำหรับผมนะน่าเป็นความผิดพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะเพราะว่าการ์ดมันเกลือไอ้เหี้ยบ้าไอ้การ์ดมันผิดอ่ะ105มึงก็ใส่เป็น icon 105ไปเลยดิจะใส่ BOE มาทำไมใช่ไหมล่ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวอยู่ถึงการ์ดบวก8แล้วนะครับก็ผมขอเอาซัดเทียนนี้ก่อน บวก8 92บวกนะครับทุกคนก็ เหมือนเดิมครับอย่าลืมกดติดตามครับกดติดตามกันเข้ามาเดี๋ยวครบ 35,000 เดี๋ยวมี ID มาแจกครับทุกคน IDM ล้วนจัดไปครับ ปีฮอตขอปีฮอตอันนี้ขอปีฮอต โอเคปีฮอตได้ลุ้นแน่นอน แลมพาร์ดป่ะอังกฤษอิตาลีว่ะโอ้กัตตูโซตัวเกลือเลย อู้แต่พลัง110เป็นอะไรตีบวก เป็นอะไรตีบวกอยู่ครับ อะไรตีบวกชั้นยอดโอเค 14,000นะครับ ต่อไปครับทุกคน อันเนี้ยผมขอลุ้นพวกแบบ MC UP VTR LH ละกัน นะครับ ถ้าเกิดได้มาก็ขอเข้มๆเอาแบบตัวใช้งานแล้วกันไม่หวังขายครับทุกคน ใช้งาน สลัมกะเตไป เฮ้ย โอ้ BOE +8 สเปน CDM สเปนใครวะ โอเคครับทุกคน จะคุ้มไม่คุ้มอ่ะผมบอกเลย จะคุ้มไม่คุ้มแม่งวัดกันที่การ์ดนี้แล้วล่ะ ถ้าเกิดมันจะคุ้มก็การ์ดนี้ มันจะไม่คุ้มก็การ์ดนี้แหละครับทุกคน 94 บวกบวก 8 ถ้าเกิดปีสัก MC หรือ UP มาเนี่ยผมว่าแม่งการันตีความคุ้มนะ กูเบิร์ดคำซีว่าวชิบหายโรดี้ 2000M เมื่อกี้ น้องชายกดติดตามให้พี่ด้วยนะขอบคุณมากไปแล้วครับทุกคนเบิร์ดคำซีว่าวอู donate มาอีก
พี่บอลสมัคร 35 บาทแล้วได้อะไรบ้างครับ
โอ้ปีฮอตมาเฮียสเปน CM สเปน โอ้โห stat น้อยเฮีย
เกลือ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 
ใบสุดท้ายนะครับทุกคนก็ ถ้าเกิด เป็นพวกแบบ โรนัลดินโญ่อองลีได้ปะวะคันโตน่าอองลีเบคแฮมอะไรอย่างเงี้ย ขอ ไม่เอาคาร์ลอสได้ไหม คาร์ลอสได้จนเบื่อแล้ว นะครับ ใบสุดท้ายวัดกันไปคาร์ลอสผมได้จนเบื่อแล้วขอไม่เอาคาร์ลอสทุกคนภาวนาให้ผมด้วย 15,000 บาทนี้ ไม่ใช่น้อย GM ซัดปรับ rate ให้มันดีๆหน่อย icon อ่ะควาย โอ้โหเบอร์21อะใครวะ ปี
แช่
โอเคครับทุกคนก็อันนี้คือผลประกอบการที่ผมได้มานะครับทุกคน ผมบอกเลยว่าการ์ด109 108อะไรพวกนี้มันน่าจะต้องแพงกว่านี้นะเพราะว่าพลังมันเยอะมันจะเป็นอะไรตีบวกถามว่าโอเคไหม สำหรับผมเท่าที่ดูอะ สำหรับผมเลยนะ ผมว่าแม่งเกลือว่ะ สำหรับผมผมแม่งเกลือครับมันเกลือที่บวก8อย่างที่ผมบอกอะแม่งวัดกันที่บวก8เว้ยถ้าเกิดบวก8ได้ดีคือคุ้มบวก8ได้เกลือคืออาจจะทรงตัวหรืออาจจะไม่คุ้มนะครับทุกคนก็ สำหรับ 15,000 บาทกิจกรรมใหม่ E21 นี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่รับชมจนจบนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับทุกคน